สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะ มาพูดในเรื่องของJavaScript นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ การดักนะครับ ดัก ถ้าหากว่าผู้ใช้เนี่ยพิมพ์คำหยาบคายเข้ามานะครับ เราก็จะทำการ alert นะครับ บอกให้กับ ผู้ใช้ว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณพิมพ์มาเนี่ยมัน หยาบคายนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันนะครับ ว่าเราจะเขียนโปรแกรมยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอใช้ฟอร์มเก่าครับอันนี้ <coughs> ก็มันก็จะมีฟอร์มเดิมนะครับ ที่ผมได้ทำตัวอย่างอันที่แล้วไว้ เดี๋ยวอันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น มีแค่อันเดียวพอนะครับ อันนี้อันเดียว แล้วก็ตรงนี้ก็จะบอกว่า input เป็น text เข้าไปนะครับ ก็คือว่าเดี๋ยวถ้าผมพิมพ์คำหยาบขึ้นไปเงี้ยนะครับ มันก็จะทำการ บอกกับผู้ใช้นะครับว่าห้ามพิมพ์คำหยาบ นะครับ ก็ <coughs> เหมือนเดิมครับ อันนี้ก็มีฟอร์มนะครับ ฟอร์มแล้วก็ ใส่ method เป็น post นะครับ แล้วก็ มี on submit นะครับ ก็ไปผูกกับตัว check form นะครับ ที่เป็นฟังก์ชันของ JavaScript นะครับ แล้วก็ ถัดมานะครับ ก็จะเป็น แท็กนะครับ เอาไว้ให้กับ user ใส่ข้อความเข้ามา ที่เราจะ validate form นะครับ เสร็จปุ๊บก็จะมีปุ่ม submit 1ปุ่มนะครับ ปุ่มนี้ ทีนี้นะครับ เราก็จะมาทำการเช็คฟอร์ม ก็ประกาศตัวแปรไปตัวหนึ่งครับ เอาเป็นตัว m นะครับ เอาไว้สำหรับใส่ message นะครับ แล้วก็ <coughs> ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น สิ่งที่เรากรอกเข้ามานะครับ กรอกเข้ามา เดี๋ยวผมเปลี่ยนตรงนี้ก่อนนะครับ เปลี่ยนเงื่อนไขก่อน ตรงนี้ผมจะเอา ตัวนี้มาใส่นะครับ แล้วก็ มากำหนด ว่า text เท่ากับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เราจะใช้ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชัน <coughs> ซึ่งเป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับ string จัดการเกี่ยวกับ string ใน JavaScript นะครับ ชื่อว่าฟังก์ชัน <coughs> index of นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเช็คจุด index of ตรงนี้เป็นคำหยาบที่เราไม่ต้องการนะครับ ก็คือคำว่าเกรียน ผมสมมุตินะครับ สมมุติผมลองคำว่าเกรียนนะครับ <coughs> มากกว่า 0 นะครับ ลองมากกว่า 0 ดู มากกว่า 0 ปุ๊บ มันก็จะทำการบอกว่า บอกว่าอะไรดีนะครับ บอกว่า no no นะครับ no no คือถ้าผมพิมพ์คำว่าเกียร์เข้าไปเนี่ย มันก็จะขึ้นว่า no no นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ก็มันก็จะผ่านไปนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ไปประยุกต์ใช้กับพวกของ โปรแกรมพวกแชทอะไรได้นะครับ ลองดูนะครับ ลอง refresh อีกทีนึง ได้แล้วครับ IE นี่ชอบแคสนะครับ โอเค ลองใส่ข้อความอื่นๆดู ผ่านนะครับ จะลองใส่คำว่าเกียน ก็ผ่านนะครับ ไม่ได้นะครับ อย่างนี้ไม่ได้ อันนี้ต้องมากกว่า -1 no no นะครับ มากกว่า -1 นะครับ ก็คือว่าถ้าหากว่ามีคำว่าเกียนอยู่ในคำเนี่ย มันก็จะบอกว่า no no นะครับ เดี๋ยวผมลองใส่แล้วก็เกียนดูนะครับ no no เห็นไหมครับ ล็อกได้ด้วยปึ๊บ คำว่าเกียนอาจจะมาอยู่ข้างใน อย่างนี้ ตึ๊บ no no นะครับ แต่เราลองเอานี้ออกปึ๊บ ลบตึ๊บ ผ่านแล้วเห็นไหมครับ ก็ <coughs> เป็นการ ใช้ฟังก์ชัน จัดการสตริงของ JavaScript นะครับ ในการมาประยุกต์ กรองคำพูดที่ไม่สุภาพครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ ลองเอาไปพัฒนากันดูนะครับ